สำหรับชาวราศีมีนนะครับเอาโชคลาภที่เราจะมากล่าวกันถึงเดือนธันวานี้นะครับเขาบอกว่าใครที่เป็นสายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนี่ยนะลองเล่นเลขที่เกี่ยวกับคนตายนะผู้เสียชีวิตนะครับนะอ่าหรือบางคนบอกแม่จานไม่ค่อยมั่นใจเลยว่ะงั้นเขาบอกว่าเก็บเงินเอาไว้อุ่นๆใจอุ่นๆกระเป๋านะครับอย่าไปเสี่ยงนะเขาบอกว่าแม่เขาเรียกว่าถ้าได้เนี่ยมันอาจจะได้ไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะคุณเองก็ลองตัดสินใจดูนะตั้งแต่ต้นเดือนยันกลางเดือนนะครับเขาบอกว่าถ้าเอ่อเลขเนี่ยนะแนะนำว่าให้ไปซื้อใกล้ๆน้ำนะครับอาจจะช่วยทำให้ดวงพลิกบ้างอะไรบ้างนะครับก็สุดแล้วแต่นะอ่าตั้งแต่กลางเดือนเป็นต้นไปเขาบอกว่าแม่ชาวราศีมีนเนี่ยนะมันเหมือนน้ำพารวยน้ำพารวยคืออะไรไพ่ Temperance มันพูดถึงการเปลี่ยนแปลงนะเขาบอกว่านะจากต้นต้นเดือนเนี่ยจนมาถึงกลางกลางเดือนเนี่ยเออโชคลาภมันจะดีขึ้นนะครับเห็นไหมได้ไพ่เด็กถือเหรียญเขาบอกว่าในเรื่องของเด็กเนี่ยมักนำโชคนำลาภมาให้กับคุณนะครับอาจจะเป็นเลขที่เกี่ยวกับนะวันเกิดลูกหลานเหลนโหลนหรือให้เด็กจับล็อตเตอรี่มีโอกาสถูกนะครับอ่ะว่ากันไปนะครับนะก็แนะนำว่าให้ซื้อล็อตเตอรี่กับนะคนขายที่ผิวขาวๆหน่อยแล้วก็อายุไม่มากนะนำโชคนำลาภมาให้ชาวราศีมีนนะต้นเดือนปลายเดือนโอ้โหรวยกันเป็นแถวนะครับอ้าวเฮงเฮงรวยๆนะครับ